อันมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปวภาคนมการังกโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ในวันนี้
ในวันนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ร่วมประกอบพิธี
ได้ร่วมประกอบพิธี
ส่งร่างนักรบกองทัพธรรม
ส่งร่างนักรบกองทัพธรรม
ทำให้เกิดธรรมสังเวช
ทำให้เกิดธรรมสังเวช
ในเหตุแห่งมรณะภัย
ในเหตุแห่งมรณะภัย
ของชีวิตในสังสารวัฏ
ของชีวิตในสังสารวัฏ
ที่ไม่อาจกำหนดเบื้องต้น
ที่ไม่อาจกำหนดเบื้องต้น
ในท่ามกลาง
ในท่ามกลาง
และเบื้องปลายได้
และเบื้องปลายได้
ที่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ยังต้องท่องเที่ยวไป
ยังต้องท่องเที่ยวไป
ต่างทอดทิ้งร่างไว้
ต่างทอดทิ้งร่างไว้
บนผืนปฐพี
บนผืนปฐพี
มีกองกระดูก
มีกองกระดูก
สูงเท่าภูเขา
สูงเท่าภูเขา
แม้ตัวของเรา
แม้ตัวของเรา
ก็จะต้องจากโลกนี้ไป
ก็จะต้องจากโลกนี้ไป
สู่สัมปรายภพ
สู่สัมปรายภพ
เฉกเช่นเดียวกัน
เฉกเช่นเดียวกัน
วันเวลาที่ผ่านมา
วันเวลาที่ผ่านมา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้อุทิศตน
ได้อุทิศตน
ในอาณาจักรแห่งธรรม
ในอาณาจักรแห่งธรรม
นำสันติสุขที่แท้จริง
นำสันติสุขที่แท้จริง
ไปสู่มวลมนุษยชาติ
ไปสู่มวลมนุษยชาติ
รับใช้พระพุทธศาสตร์
รับใช้พระพุทธศาสตร์
อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน
อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน
ด้วยบุญกุศลนี้
ด้วยบุญกุศลนี้
ถ้าหากวันใด
ถ้าหากวันใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะต้องจากโลกนี้ไป
จะต้องจากโลกนี้ไป
ขอให้ได้ไปดุสิตบุรี
ขอให้ได้ไปดุสิตบุรี
ในวงบุญพิเศ
ในวงบุญพิเศษ
เขตบรมโพธิสัตว์
เขตบรมโพธิสัตว์
ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม
ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม
ให้ถึงพร้อมด้วย
ให้ถึงพร้อมด้วย
มนุษย์สมบัติอันเลิศ
มนุษย์สมบัติอันเลิศ
ทิพยสมบัติอันเลิศ
ทิพยสมบัติอันเลิศ
และนิพพานสมบัติอันประเสริฐ
และนิพพานสมบัติอันประเสริฐ
เมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิด
เมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิด
ถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์
ถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์
ให้ได้เพศบริสุทธิ์
ให้ได้เพศบริสุทธิ์
บังเกิดในบวรพระพุทธศาสนา
บังเกิดในบวรพระพุทธศาสนา
วิชาธรรมกาย
วิชาธรรมกาย
เป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต
เป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต
คิดสอนตนเองได
คิดสอนตนเองได้
้ ให้เป็นบัณฑิตนักปราชญ์
ให้เป็นบัณฑิตนักปราชญ์
ฉลาดในศาสตร์ทั้งปวง
ฉลาดในศาสตร์ทั้งปวง
มีดวงปัญญาสว่างไสว
มีดวงปัญญาสว่างไสว
ให้ได้บรรลุธรรม
ให้ได้บรรลุธรรม
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และพระเดชพระคุณหลวงปู่
และพระเดชพระคุณหลวงปู่
พระมงคลเทพมุน
พีระมงคลเทพมุนี
สดจันทสโร
สดจันทสโร
พระผู้ปราบมาร
พระผู้ปราบมาร
และคุณยายอาจารย์
และคุณยายอาจารย์
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
ให้ความปรารถนาทั้งมวล
ให้ความปรารถนาทั้งมวล
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นผลสำเร็จ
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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
จงทุกประการเทอญ
จงทุกประการเทอญ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานปัจจโยโหตุ
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
อเวรา
อเวรา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
อัพยาปัชชา
อัพยาปัชชา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
อนีฆา
อนีฆา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปริหารันตุ
ปาริหารันตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
ที่ท่านได้ทุกข์
ที่ท่านได้ทุกข์
ขอให้ท่านมีความสุข
ขอให้ท่านมีความสุข
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
ที่ท่านได้สุข
ที่ท่านได้สุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เกิดเป็นอัณฑชะ
ที่เกิดเป็นอัณฑชะ
ที่เกิดเป็นชลาภุชะ
ที่เกิดเป็นชลาภุชะ
ที่เกิดเป็นสังเสทชะ
ที่เกิดเป็นสังเสทชะ
ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ
ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ
จงมารับกุศลผลบุญ
จงมารับกุศลผลบุญ
ให้ถ้วนทั่วทุกตัวเทิน
ให้ท่วนทั่วทุกตัวเธอ
อรหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถ
พุทธเจ้า
พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
เรา
สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ลุกขึ้นยืนประนมมือ แล้วหันหน้ามาทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ตั้งใจกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อและคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ลูกทุกคนยังมีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรในสิ่งที่ดีขอให้สมความปรารถนา ให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกาย มีมหาสมบัติจักรพรรดิมากมาย ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอ
สาธุ
ญ